กิฟฟารีนหนึ่งในผู้นำธุรกิจเครือข่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม จัดงานฉลองความสำเร็จก้าวสู่ปีที่ สิบเก้า ด้วยการรวมพลนักธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนกว่า หมื่นแปดพัน คน ภายใต้คอนเซปต์กิฟฟารีน Empower the Success เติมพลังใจ เติมพลังไฟ สู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของกิฟฟารีน เปิดงานโดยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ประธานกรรมการได้กล่าวถึงศักยภาพทางธุรกิจ และการรวมพลังสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของกิฟฟารีน นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมกว่า สิบ รายการ และการเสวนาในหัวข้อ วิกฤตมิอาจลิขิตชะตา จากคุณเอกชัยวรรณแก้ว ศิลปินวาดภาพผู้ไม่พิการทางใจ และคุณสาธินีเบนนิปา นักธุรกิจกิฟฟารีนที่ประสบความสำเร็จ รวมทั้งได้จัดให้มีพิธีประดับเข็มเกียรติยศนักธุรกิจพร้อมเปิดตัวผู้ชนะการแข่งขันท่องเที่ยว และพิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรติอีกมากมาย รวมรางวัลมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท ปิดท้ายด้วยการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ และการรวมพลังของนักธุรกิจกิฟฟารีนจากทั่วประเทศ